กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะพี่น้องเนาะทุกๆท่านขอโทษพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ บ่าวเบนได้เนื้อมาพี่น้อง แม่น้องแวกซื้อ ซื้อสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย
อ่ะสบายดีพี่น้อง
โดยมันแม่บ่าวเบนเพิ่นสิเฮ็ดกินหยังยายแบบได้ยายมื้อนี้
ดาดน้ำแล้ว
ขั่วเนาะพี่น้อง
อืม
ขั่ว
ก็เฮ็ดสุกเล็กน้ำบ่แม่นบ่
อืมแล้วแต่ผู้มักแล้วเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่กินเนื้อก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
คุ้ยได้นิดหน่อย
สิ่งคุ้ยบ่นี่
อ่าให้น้องพูดอะพลายังสิใหญ่แท้ซะ
อ่าควาย
อืม
นี่เห็ดเพียเด้
นี่
สองร้อยห้าสิบพี่น้อง แพงเติบพี่น้องเอ้ย
ไปเว้นบ่ได้
แม่นเพิ่นได้แต่เว้นพุ่นใส่ตู้เย็นไว้ ดาดกินกับผักนั่นแหละ ลวก มันเป็นเพียพี่น้อง เป็นเพีย นี่เป็นผักสะเดาพี่น้อง แบบว่าเราจะเพิ่มความขมของแจ่วนะพี่น้องเนาะเราบ่จำเป็นต้องไปใส่บีบีบีเทียมพี่น้อง เอาเอาต้มน้ำขมผักกระเดาเลยต้มใส่กับเพียเลยพี่น้อง แบบว่าต้มใส่กับเพียเลย มันก็สิขมอำลำเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาเดี๋ยวบ่เป็นสิพาซอยพี่น้อง
โอ้ย
อ่ะหม้อนี้ก็เตรียมซอยเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อตอนบักใหญ่ตัวพี่น้อง ข่าสดๆได้พี่น้องทางนี้ขออนุญาตบาดคำนะพี่น้องเด้อ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ได้พี่น้องเอ้ย แม่ว่าเป็นสิเป็นคนซอยพี่น้องบ่เป็นก็เป็นคนถือกล้องให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ไข่มัน
ใครก็ออก อืม หมอเอาหมอหมออูเพีย
ก่อน
โอ้ยพี่น้อง เป็นวิธีทำแบบกินแบบ ตามครัวเรือนพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็กินพี่น้องเอ้ยบ้านบ่เป็น
ลูกตอน
ซี้นบ่งามคือมื้อนั้นเนาะ มื้อเนื้องามได้เอามื้อน่ะ
เฮ้ยมันจะเว้น
เดี๋ยวนี้บ่เป็นสิต้มก่อนเด้อพี่น้อง
อืม
ปาดโต นั่นน่ะก็เฮ็ดบาดนี้ แตกตุ่มเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะผักกระเดาใส่น้ำ
แม่เขากินข้าวแล้ว
อืมพอใส่หลายก็ขมพี่น้อง ลงหม้อพี่น้อง ถ้ามันผุด ประมาณ ห้านาทีพี่น้อง เพราะว่าเพี้ยๆก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะใบกระเดาก็สิ เปื่อยความคมออกพี่น้องเอ้ย
กินมันอิ่มลูกหล่ะกินมันอิ่ม
แล้วก็สิขมแทนบีได้พี่น้อง ผักสะเดาเก็บมาในกลางบ้าน แม่เบนเลยพี่น้องเอ้ย อ่าลูกชายบ่เบนพี่น้องสบายดีป่ะลูกนะแม่ลูก
สบายดีบ่ลุง
บ่เห็นบ่เห็นลูก
พี่มาพี่ลูก
อ่าเอาไหม
เดี๋ยวมาลูก
สบายดีบ่ลุง
หากินข้าวแล้วบ่
กินเร็ว
มากินกับยังลูก
กินกับหยังลูก
กินกาแฟ
อืม
กินปีปลาสลูก
กินกาแฟ
เอาไว้เดี๋ยวพี่น้อง
ถอยไปบัดนี้แม่สิมันติดแค่แม่นะ
ทำกินข้าวแล้วลูกเว้ย
บ่
น้องเหยียบเปื้อนนั่นนะไม่ได้เอาผ้ามาเสร็จ
อย่ามาเริ่มเปื่อนนะ
ซอยแล้วก็สิดาดนี่พี่น้องบ้านบ่เป็นเอิ้นดาด ขัวจักหน้อยแล้วก็ใส่ผัก ใบผักนำพี่น้อง กินสุก
เอาเอามากินน้ำไหมเอา
เดี๋ยวยายเพิ่นสิเฮ็ดกินแบบ เฮ็ดลาบหรือก้อยก็แล้วแต่เพิ่นนะพี่น้องเนาะเพิ่นมักกันก็แล้วแต่ไผ บ้านบ่เป็นบ่ขัดใจกันนะพี่น้องแบบว่าผู้ใดอยากสุกก็กินสุกพี่น้องอยากดิบกินดิบอยากซอยจุกินซอยจุ แต่ว่าบ่าวเบนนี่สิมักกินแบบลวกตอนพี่น้องแบบสุกๆแน่พี่น้องลวกเอาสุกๆหน่อยหนึ่งแล้วคั่นบักนาวพี่น้อง
ขอแม่
มะกอกก็ได้พี่น้องต้นแจ่วขมๆพี่น้อง ขมอำลำเลยพี่น้องเอ้ย มา บ่าวเบนสิเป็นคนซอยซอยแม่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้สุกเรียบร้อยเลยพี่น้อง อืม เพียหอมกุ้มๆแล้วเด้พี่น้องเพีย แบบว่า เนื้อแถวบ้านบ่เป็นแบบว่าเนื้อแบบธรรมชาติพี่น้องแบบว่าหา หาแบบมันหากินธรรมชาติทำทุ่งทำท่าพี่น้อง
ให้ผมกินหัวอาหารอยู่บ่
แล้วบ่มีหัวอาหารกินได้พี่น้อง สัตว์ทางบ้านบ่เป็น กินแบบธรรมชาติ กินเพียก็สิหอมพี่น้องหอม
บ่บ่แม่น
แบบเนื้องัวลาดพี่น้อง บ้านบ่มีแต่งัวลาดกินแบบว่าปล่อยธรรมชาติแล้วก็มีแต่ว่าของมีเจ้าของแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเฮ็ด ผู้ใดแบบว่าต้องการเฮ็ดหาเงินหาคำก็เฮ็ดพี่น้องซื้อซอยกันพี่น้องผู้ละ สองร้อยผู้ละห้าร้อยพี่น้องแล้วแต่ผู้กินน้อยกินหลายแต่ว่าบ่เป็นเอามาหลายก็กินดูอยู่พี่น้องวางสองสามมื้อคือหลังก็กินแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย เตรียมเฮ็ดแจ่วพี่น้องบัดนี้ บัดนี้ก็บ่เป็นสิเฮ็ดแจ่วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาเพียลงก่อนพี่น้อง
ใส่แนวขีดนะ ไม่ขีดให้แม่นะลูก
เอามาใส่
อ๋อ
เฮ็ดให้เรียบร้อยบ่ได้กัน ใส่ข้าวคั่วพี่น้องประมาณบ่วงหนึ่งพี่น้อง ผงชูรส ตามด้วยพริกผงพี่น้อง
ใส่ลายเสียบลาย ใส่หน่อยเสียบหน่อย
พริกผงสิบ่เผ็ดพี่น้องยันยายกินบ่ได้
กินบ่ได้บ่ บ่เว
โดย
กินบ่ได้บ่
โอ้ย
เด็กน้อยกินบ่ได้บ่
อันนี้เป็นเกลือพี่น้อง
อืม
ใส่ประมาณนี้พี่น้อง อ่า จะเป็นการที่เสร็จสิ้นพี่น้อง เรียบร้อยเลยพี่น้องเลย ถ้าจะใส่ผักพี่น้อง
หอมเลย
เราใส่ผัก ของบ่าวเบนพี่น้องบ่าวเบนเอาเอาตอนลวกพี่น้องเลยเอาลงเอาลงเออ ให้น้ำท่วมมันจะหน่อยประมาณสองนาทีหรือนาทีหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ออกมาพี่น้อง การที่สุกเลยพี่น้อง เอามาซอยพี่น้องไอ้บัดนี้ ซอยพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยเอาแบบนี้เลยพี่น้อง นี่อยากบูอยากซุกมันได้ เอาได้บูอยากซุกเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอาอีกพี่น้องเอาอีกเทื่อหนึ่ง
มันก็ยังบ่อันนั้นปานใด
บ่บ่ยังลวกเอาต่ออีกลวกแล้วมาใส่มะกอกพี่น้อง ผู้ใดที่ว่า เอฟ ซี ท่านใดเนาะพี่น้องเห็นแล้วถ้าว่า บ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะก็ลวกได้พี่น้องลวกแล้วคั่นมะนาวใส่กับแจ่วเพียได้เลยพี่น้อง
บ้านไอเบ็ดนี่เอามากอก
แต่บ้านบ่เบนนี่ใส่มะกอกพี่น้อง
มันแซ่บกว่ากัน
มะกอกสิแซ่บกว่าพี่น้องเนื้อมันสิมัดสมัดกว่า กอกสองหมาก ลวกตื่มอีกพี่น้องเอ้ยเพื่อความมั่นใจให้สุกอืมล้นบัดนี้ เออ โอเคโอเคสำเนี่ย ผู้เขากินดิบกูนี่ก็ยังกินเนาะ บางคนก็กินพี่น้องบ่เป็นหักกล้ากินแบบนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้
อันนี้ทำเป็นการขั่วพี่น้องอ่ะเอาลงเตา
เขาจะใครเดินนางเวทเลย
อันนี้ซีนพี่น้องขั่วแบบสุกๆเลยตัวนี้
มา เอาคนไข้เด็ก
ใส่เกลือใส่พริกนัวลงไปพี่น้อง ใบผักเด้ อ่าใส่ผักหอมใส่ผักโบลงไปพี่น้อง ใส่หัวตะไคร้ใบซื้อหรือว่าใบซิ่งไข่พี่น้องเนาะ ใบกระเทียมก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแต่ใบมะกรูดใส่พี่น้องเอ้ย
หาประทับมันขับ
ค่ำ คันค่ำบัดหนาวพี่น้องทางบ้านบ่เบนน่ะหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
หนาวจัดหนาวจัด
มะกอกใส่พี่น้องเอ้ย สลาวสลาวมะกอกกินบ่หลายดอกพี่น้อง สิกินตัวขัวบ่หลายกว่า คืออยากเลยเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
บ่เลย บ่ได้แดงจังดิ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ที่เห็นสีดิบนำก็ได้
บ่แม่นดิบซ้ำเลยนะ มันสุกไปหมดแล้วมัน
อ่ะมันก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องถ้าจะตักใส่ถ้วยกินบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง แม่น้องไปได้ฮักก็สิมาพี่น้องเอ้ยเสื่องยากับ
แต่งาน
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนเด้อ
ผัวให้กินถ่าพี่น้อง อาตัก
หาสิเลิกงานพี่น้องเอ้ยหาสิหาสิมา ขวดขวดชีนพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
บ่เว้น
สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้
บ่เว้น
อันสิเป็นขัวพี่น้อง ครัว
ไอ้แบกได้สบายดีป้าลุงแล้วลูก
โอเว
อ่าอันนั้นลูกชายพี่น้อง
สบายดีปะลุ
สบายดีอีกเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ
ง
อันนี้เป็นน้ำต้มพี่น้อง
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ
น้ำต้มเป็นพวกปอดพวกเนื้อนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแจ่วขมพี่น้อง
ตอนนี้ได้
อันนี้เป็นแบบดาดแบบซ้ำล่าพี่น้องซ้ำล่าแบบซุกเจ็ดสิบ
อันนี้แบบชุกร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่อนข้างเจ็ด อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์สุกพี่น้องอันนี้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
พักมีอย่างไงวะเบน
ผักสิเป็นผักข้าวทองพี่น้องมื้อนี้
พักอี
ผัก
แล้วก็
เลิศ
ทอง
ผักอีนางเลิศ
ผักอีนางเลิศ
ผักบัวผักสะระแหน่ผัก
อันอันนี้อย่าง ผักสะเดา
หอมป่อหอมซี่พี่น้องผักบัวละพาผักสะเดาพี่น้อง
พาหลายหลายอย่างพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
มาพี่น้องมามากินกันพี่น้องมา
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง มามามากินน้ำกันเนาะแซ่บได้แซ่บได้
กันเด้อ
เอาลงมือลงมือ
แซ่บแซ่บแซ่บเอานะ
มาพี่น้องมา เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะมากินข้าวแลงนำครอบครัวบ่าวเบนเด้อพี่น้องมื้อนี้
มาเด้อมาเด้อ
มาพี่น้องมามา
ไอ้แบก
อ่ะมากิน
น้องแวกดากินนั่นมา
เรียบร้อย
มาพี่น้องมามา
เอาน้ำกันพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ
แซ่บน้ำกันแซ่บน้ำกัน
นั่งยืด
เออ เออ
ห้องห้องปลาลุงห้องปลาลุงกินข้าวน้ำน้องแบกดาเนี่ยเด้อ
นี่เป็นผักหูเสือพี่น้อง
โอ้
กินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อ
โบ
ไปพี่น้องจะเข้าหน่อยแม่ไป
ลมหนาวก็เก่าพี่น้องมัน
อากาศเย็นพี่น้อง
ได้มือได้ชีวิตพี่น้องเว้ยอากาศหนาวก็ดอก
อากาศหนาวแห้ง
ลู ลูยายลู ลูตุย ลูตุยตุยตุย ตุยตุย ลูตุย ลูตุย
เลิกงานมากับพอดี แม่กับมันบ่าวเบนกันเฮ็ดอันแนวกินไว้ท่าพี่น้องพอดีแล้วเลย
มาพี่กินบ่
บู
พอดีมากก็พอดียกออกมากินเลยพี่น้อง
ด บูด
เลิกงานค่ำพี่น้อง
บูด
มันเลยกระทุ่มหนึ่งทุ่มไป
ตูเป็นตะกุด
หวานได้หรอ
เอากินไปนี่แหละ
ถ่ายดู
โอ้เผ็ดพี่น้อง เอาไปอยากกินเผ็ดมันได้
มันคือเก่าบ่
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ
ดีกระเพาะเลยจิ
เออ
ข้าแต่กินพี่น้องเอ้ยบนได้ว่าอีหยัง กินอย่างเดียว
ฮะ
คมคมทนใจค่ะ
ผมใบกระเดาพี่น้องเอาเด้อเอาได้เด้อพี่น้องสูตร
อืม
ที่สันได้มีกุ๊กผักสะเดาอยู่ในใกล้บ้านก็ เด็ดแล้วมาต้มใส่เพียได้พี่น้อง มันนี่น้องสาวมันตากล้องนี่พี่น้องเลย คิดจะซุกๆนี่แหละ
ลูกก็จะลูก
อิ่มบ่เนี่ยอิ่มบ่
ถ่ายให้พี่น้อง ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องมันเบิ้งสันนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จาก จังใดก็
ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กด ติดตามหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง ช่องบ่าวเบนเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดย พบกันในคลิปหน้าพี่น้อง
บาย
สบายด
สีบายด
สวัสี ดีพี่น้อง